อ้าวภาพมาแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับตัดมาที่กล้องเลยนี่เลยครับอ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
ท่านผู้ชมครับพบกับพวกเราสองคนวันนี้พบกันอีกครั้งนะฮะในช่วง SoundDD
ไลฟ์ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นรายการไลฟ์สดฮะนี่เป็นช่วงทดสอบทดลองของเรา
ครับ
ครั้งที่2แล้วนะ
ครั้งที่ 2
ครั้งต่อไปนี่จะเป็นการไลฟ์จริงๆแล้วท่านผู้ชมฮะในการทดสอบทดลองของเรานะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังพัฒนาและปรับปรุงนะฮะ
ครับ
คุณภาพของภาพนะฮะคุณภาพของงานบันทึกเสียงให้มีคุณภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ของ เสียง ท่านผู้ชมจะได้สัมผัสแบบว่าคุณภาพจริงๆ
ถูกต้องเลยฮะท่านผู้ชมครับคุยกันอีกครั้งหนึ่งการไลฟ์สดของ SoundDD ของเรานะฮะมีจุดประสงค์ขึ้นเพื่อนะฮะเป็นการไลฟ์รูปแบบใหม่
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับการไลฟ์ครับ
ยังไงฮะ
ปกติแล้วการไลฟ์เนี่ยจะเป็นการแบบเหมือนสื่อสารทางเดียวใช่ไหมว่า
เหมือนเรา
คน present ก็พูดไปคนขายก็
ก็ ไป
ขายไปแต่ในการไลฟ์ของเราจุดประสงค์ก็คือเราอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาฮะ
คอมเมนต์
นี่ฮะทีมงานขึ้นแบนเนอร์ข้างล่างแล้วเป็นช่วงคุณขอมาเราจัดให้คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ
ว่า
ว่าอยากจะให้เราทดสอบอะไร
โอ้สมมติว่าอย่างนี้ อยากจะฟังเสียงอย่างนี้
นะฮะ ถูกต้องเราหยิบวันนี้เราหยิบ Product อะไรมาแล้วท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการทดสอบร่วมกันนะฮะเหมือนกับว่ามาทดสอบในที่เดียวกันเลย
ครับ เราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ถูกต้องเป็นสังคม New Normal นะเป็นการทดสอบแบบออนไลน์ร่วมกัน
ครับ ครับผม
นะฮะท่านผู้ชมอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานนะอยู่ที่ไหนก็ดูไลฟ์ของเราได้
ดีครับ
นะฮะแล้วก็ได้ฟังเสียงการทดสอบอุปกรณ์กันแบบสดๆในการบันทึกนะฮะภาพเสียงของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเสียงเนี่ยไม่มีการปรับแต่ง
ครับ
มีแค่การแบบ balance เสียงแค่หน่อย
balance เสียงให้ได้ยินที่ชัดเจนไม่แตกพร่านะครับ
ถูกต้องนะ ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือการไลฟ์สดของเราเข้าเรื่องฮะวันนี้หยิบ
ฮะ
product อะไรมา
หยิบ Product นะครับในรูปแบบของ Portable ครับ3รุ่น3แบรนด์ด้วยกันที่ขายดีในช็อปเราครับ
ครับผมท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็น Portable All in One เลย
All in one
ที่ขายดีตลอดกาลของเรา
ครับ
อธิบายก่อนตอนนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นที่นิยมถึงฮิตกัน3รุ่นนี้
เนื่องจากว่า Portable เนี่ยนะครับก็จะรวมทุกอย่างครับ อย่างเช่นพวกเครื่องขยาย พวกปรับแต่งเสียง พวกฟีเจอร์ต่างๆ
ถูกต้อง
เข้ามาแล้วก็ไปพกพานี่มันง่ายมันสะดวก
เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นยัน professional
ใช่ครับ
การเคลื่อนย้ายก็สะดวก
ถูกต้องครับ
การติดตั้งก็ง่าย
สุภาพสตรีก็ใช้ได้ สุภาพบุรุษก็ใช้ได้
นะฮะ
อย่างนี้ก็ใช้ดี
โอ้
<laughs>
ก็พูดไปนะฮะอ้าววันนี้3ยี่ห้อ3รุ่นมีอะไรมาบ้าง
อ่ะซ้ายมือท่านผู้ชมครับ รุ่นยอดฮิตตลอดกาลของเราครับ JBL EON 208P ครับท่านผู้ชมตัวนี้ฮะ
นี่ตรงนี้นะครับนี่เลยนะฮะตรงกลาง
ตรงกลาง YAMAHA STAGEPAS 400BT ครับ
อ้าวและริมสุดตรงนี้
BEHRINGER EPS 500 MP3 ครับ
ท่านผู้ชมฮะก่อนอื่นกันเลยสเปคคร่าวๆเราจะพูดกันไม่เยอะแล้วล่ะนะฮะ
ไม่เยินเยอะ
เอาเรื่องวัตต์ก่อน เอาเรื่องวัตต์ก่อนแต่ละตัวเป็นยังไง
กับ เอาเริ่มจากตรงนี้อีกเช่นเดิมนะครับ JBL EON 208P เนี่ยนะครับกำลังวัตต์รวมทั้งหมดเนี่ย300 วัตต์
ถ้าเป็น Yamaha
400 วัตต์ครับ
ถ้าเป็น BEHRINGER
แน่นอน 500 วัตต์ครับ
ถ้าเป็นอ้าวไม่มีแล้ว
เอาไม่มีครับมีแค่นี้
แหมไล่มาเลยนะฮะ300 วัตต์400 วัตต์และ 500 วัตต์ท่านผู้ชมอธิบายนิดหนึ่งอธิบายท่านผู้ชมให้ทำความเข้าใจก่อน
100 500 ครับ
อย่างที่บอกว่า EON 208 300 วัตต์ข้างละ300 วัตต์เหรอ
ข้างละ 150 วัตต์ครับ
อ๋อ
รวมกันเป็น 300 วัตต์ครับ
โอเคเข้าใจแล้วถ้าเกิดอย่าง Yamaha ที่บอกว่า400 วัตต์ก็คือข้างละ
ข้างละ 200 วัตต์
อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับทำความเข้าใจกันอย่างนี้แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเองเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปแต่วันนี้ที่เราหยิบออกมา3รุ่น3ยี่ห้อนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับก็แน่นอนละเป็นรุ่นที่ขายดี
ครับ ครับ
นะฮะนอกจากขายดีแล้ววันนี้พูดถึงจุดเด่นโดยรวมคร่าวๆก่อนที่เราจะไปทดสอบเปิดเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน
ครับ
นะฮะอย่าง EON 208 ท่านผู้ชมคอนเซปต์เขามาชัดเจนเลยว่าเป็น
ครับ
one hand carry bag
อ๋อแสดงว่าข้างเดียวนี้ก็หิ้วได้
คือถูกต้องเลยเนี่ยคือจะต่อกันเป็นกระเป๋าหากท่านผู้ชมท่านใดนะเนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบนี้จะลักษณะนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมโอเคนะฮะให้เห็นภาพกันคร่าวๆนะ
เป็นกระเป๋าแบบนี้ ครับ
คือเจ้ารุ่นนี้มันสะดวกที่ว่ามันหิ้วเป็นกระเป๋าใบเดียวเลย
น้ำหนักเบา lightweight
ใช่นะฮะ
นะครับ
แล้วก็ในชุดจะมีของแถมมาด้วยนะ
นี่เลย ไมค์คุณภาพดี
เป็นไมค์อะไรครับพี่หนูไปเจาะที่หน้ากล้องซิเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวเพื่อนพูดท่านผู้ชมไม่เห็นไม่เป็นไรนะทีมงานเรายื่นเข้าไป
AKG
นี่เห็นแบรนด์นี้ไหมพี่เทพหันหน้าแบรนด์เข้ากล้องหน่อย เป็นไมค์ของ AKG ท่านผู้ชม
ไม่ใช่ไก่กานะนี่ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะ
นะฮะ ถูกต้องเลย ก็คือมีไมค์แล้วก็มีสายมาให้พร้อมในชุดนะฮะ
ถูกต้องครับผม
อ๋อท่านผู้ชมครับนี่คือในส่วนของ 208 แน่นอนเขาก็ใช้งานง่ายพกพาสะดวกแล้วเขาก็มีบลูทูธมาจุดเด่นของเขา
บลูทูธด้วยใช่ใช่ดีฮะตัวนี้
ถูกต้องเลย แต่ถ้าเกิดวันนี้มาตรงกลางหน่อยจุดเด่นของ YAMAHA STAGEPAS
ครับ
400 BT เดี๋ยวทีมงานจับภาพมาที่ชุดนี้นะฮะเราเดี๋ยวทีมงานพร้อมตัดภาพเข้ามาที่ตัวนี้นะ StagePas 400 BT เนี่ยนะครับ โอเค ในส่วนของ Stage Part 400 BT เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า มันเหมาะกับงานไหนพี่เหมาะกับใคร
คือสำหรับดนตรีโฟล์กดนตรีสดเนี่ยแบบ มี step ที่สูงขึ้นนะครับก็แต่เป็นตัวนี้เนี่ยเล่นสดเนี่ย
วัตต์ที่สูงขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
Channel Input ต้องบอกว่าทั้ง 3 รุ่น 3 ยี่ห้อเนี่ย
ทั้ง 3รุ่นเนี่ยนะครับรวมกัน8 Channel ทั้งหมดทั้ง 3 รุ่น
โอเคภาพ มาละภาพมาละนะโอเคท่านผู้ชมครับผมขยับมาสักนิดหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ ความพิเศษของเจ้าตัว Stage Part 400 เนี่ยนะฮะมันสามารถแยกตัว Power Mix ออกมาได้
จุดเด่นจุดเด่น
ผมเรียกเป็น Power Mix ได้ไหม
เป็น power mix ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็น Power Mix ก็คือ Mixer บวก Amplifier
ถูกต้องครับ
นี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยอะ
ครับ
แล้วมันแบบมันติดอยู่ข้างหลังลำโพงนะท่านผู้ชมนะมันเวลาที่เรายกไปไหนมาไหนเนี่ยมันสวมอยู่ข้างหลังนะฮะที่บอกว่าเหมาะกับงานไลฟ์สดเนี่ยพี่เทพขอแผ่นตัวอย่างข้างหลังหน่อย
ได้ครับได้ครับเนี่ยฮะมีไดอะแกรมมาด้วย
นะฮะ ถูกต้องเลยนะฮะนี่ เห็นไหม
เห็นครับโอเค
โอเค โอเคไม่สะท้อนแสงท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ดูสิเขาบอกว่าอะไรกีตาร์ก็ได้นะฮะเบสก็ได้คีย์บอร์ดก็ได้นะฮะ
คีย์บอร์ด นักร้อง
เนี่ยถึงบอกว่าถ้าเป็น Stage Part จะเหมาะกับงานเล่นดนตรีสดมากๆนะแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์นี่ก็ให้มาเยอะขึ้น
ให้มาเยอะกว่า
ให้มาเยอะกว่าคนอื่นอ่ะ
ทั้ง2รุ่นนะครับ
นะคนอื่นเขาก็จะให้แบบ reverb มาแต่ถ้าเกิดเป็นของ
เป็น reverb อย่างเดียว
Stage Part ที่ก็จะมี4เอฟเฟกต์ในชุดเลยนะ
ครับ
โอเคเลยนี่คือในส่วนของ Stage Part
ครับ
400 นะครับ
BT ก็มีบลูทูธเช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องเลยตัดกลับมาที่ตัวนี้ฮะกับตัดภาพกลับมาที่เราสองคนก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวกล้องที่3ขยับมาที่ชุดนี้ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือตรงหน้าผมเดี๋ยวรอภาพสักครู่เดียวนะฮะนี่คือตัว BEHRINGER
EPS 500 MP3 ครับ
ท่านผู้ชมครับชื่อเขาบอกอยู่แล้ว
MP3
นะฮะตัวนี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นรุ่นคุ้มค่าราคาประหยัดนะแล้วฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยก็คือมี MP3
ใช่ครับ
ใช้ MP3 ได้นะฮะ
ก็คือ
คือต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะ
ไม่มีบลูทูธครับ
แต่ว่าเขาให้เป็น USB มาแทน
USB นะครับมา connect เข้า
เดี๋ยวตัดภาพเข้ามาที่ตัวนี้ดูนะฮะภาพมายังครับทีมงาน โอเคนี่เลยนะฮะนี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเนี่ยเขาจะมีช่อง USB นะครับเนี่ยเขียนเลยว่าเป็น
MP3
MP3 นะฮะ ทีมงานโอเคได้แล้วประมาณนี้แหละครับ โอเคเป็น MP3 แล้วจะมีช่อง USB อีกช่องหนึ่งด้วยนะ
คืออะไรฮะ
ตรงนี้เขาจะเป็นรูปไมโครโฟนเดี๋ยวท่านผู้ชมงงว่าเสียบ USB ได้
คืออะไร
2 อันเปล่าเลยไม่ใช่นะฮะเสียบ USB MP3 ได้ช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งเป็น USB สำหรับไมโครโฟน wireless ของ BEHRINGER เขา
อ๋อหมายถึงต้องซื้อเพิ่ม
เป็น optional
optional
ผมว่าดีนะ ไม่ธรรมดานะ
แล้ว ผมเห็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่โดดเด่นนะของ BEHRINGER คือเวลาเราพูดกับเปิดเพลงเนี่ยนะครับเสียงเพลงก็จะลดหรี่ลงไป
ครับ อ๋อมีฟังก์ชันที่เป็นเหมือน DJ ด้วยนะครับฟังก์ชันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งเขาเขียนชื่อว่า
ใช่ใช่ใช่ ที่อยู่ด้านล่างนะฮะ
นะฮะอ๋อ VOP
ใช่ถูกต้อง
นะครับผมก็คือพอเรากดปุ่มนี้ปั๊บเนี่ยเราพูดไมค์ไปเนี่ยถ้าเราเปิดเพลงอยู่เสียงเพลงก็จะหรี่ลง
ลดหรี่ลง
อารมณ์เหมือนโหมด DJ นะฮะโอเคทีมงานเดี๋ยวตัดภาพตรงนี้เข้าเป็น
ครับผม
Overview เหมือนเดิมฮะ
ครับ
หยิบตัวนี้กลับมาเป็น Overview ได้เลยครับ
ครับ
อ่ะระหว่างนี้ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบในเราจะเปิดเพลงให้ท่านผู้ชมฟังแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะฮะว่าคุณภาพเสียงออกมาเป็นยังไงอย่าลืมให้คะแนนให้คำแนะนำคำติชมและแน่นอนที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะไลฟ์สดร่วมกันประสบการณ์ไลฟ์รูปแบบใหม่นะฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ
คุณขอมาเราจัดไปเราจัดให้นะฮะ
จะ คอมเมนต์ขอเพลงก็ได้นะแต่นิดนึง
ครับ เรื่องลิขสิทธิ์เนาะ
ขอเป็นเพลงแบบว่าถ้าเกิดเป็นเพลงที่เราเปิดได้เป็นเพลงสากลเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ได้ยิ่งดีถ้าเกิดทราบชื่อแจ้งชื่อได้เราจะหาให้ครับ
ยินดีครับยินดี
ไม่รอช้าเดี๋ยวขอเวลาพักเบรกสักครู่เดียวนะฮะผมตั้งไมโครโฟนกับพี่เทพสักครู่เดียวครับ
สักครู่เดียวครับ
ขยับมานิดนึงเดี๋ยวตกเฟรมกลับมาที่ภาพนี้ก่อนโอเคครับนะฮะท่านผู้ชมเราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวไปฟังเสียงตัวแรกก่อนเลย
JBL EON 208P ครับ
ตัดไปที่กล้องนี้เลยครับ เอาเลยครับ
Under my thumb, the girl who once had me down. Under my thumb, all the girl who once pushed me around. It's down to me. The difference in the clothes she wears, you're down to me. The change has come, she's under my thumb. Under my thumb, the squirming dog who just had her day. Under my thumb.
เดี๋ยวเอาอีกสักหนึ่งเพลงนะฮะ
ครับเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงครับ
โอเค
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes, and I want to spend some time with you. Just the two of us, we can make it if we
โอเคครับตัดเข้ามาที่กล้องที่2ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนี่คือเสียงจากตัว EON 208 ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวเราไปเซตไมโครโฟนสำหรับ YAMAHA กันต่อไปอย่าเพิ่งหนีไปไหนพักสักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
โอเค กลับเข้ามาแล้วฮะตัดภาพเข้ามาที่กล้องหน้าเลยครับ อีกกล้องหนึ่งครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ เอาละฮะไปฟังกันเลยครับ
Under my thumb, the girl who once had me down. Under my thumb, all the girl who once pushed me around. It's down to me. The difference in the clothes she wears, y'all, down to me. The change has come, she's under my thumb. Under my thumb, a squirming dog who just had her day.
โอเคเดี๋ยวฟังรุ่นละ2เพลงครับ
ครับผม
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes, and I want to spend some time with you. Just the two of us, we can make it if we try.
โอเคครับ ตัดเข้ากล้องที่ 2 ครับ ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือเสียงจาก YAMAHA STAGEPAS 400 BT ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปฟังตัวสุดท้ายกัน EPS 500 MP3 สักครู่เดียวครับ
MP3 สักครู่ครับ
โอเค ภาพมาแล้วฮะ นี่เลยตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว มาที่นี่เลยพร้อมแล้วไปกันเลยครับสำหรับ BEHRINGER ครับ
Under my thumb, the girl who once had me down. Under my thumb, all the girl who once pushed me around. It's down to me. The difference in the clothes she wears, you're down to me. The change has come, she's under my thumb.
ฝั่งไหน
Under my thumb,
ไป คือ9อ๋อ
sperm dog
น้อง
just had her day.
โอ๊ต
Under my thumb, oh girl.
โอเค อีกเพลงหนึ่งครับผม
อีกหนึ่งเพลงครับ
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes, and I want to spend some time with you. Just the two of us, we can make it if we try.
โอเคครับ ตัดเข้ามาที่กล้องตัวที่ 2 ได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะสำหรับ 3 รุ่น 3 ยี่ห้อ
ครับผม
ให้ฟังกันอย่างจุใจ
อือฮึ
ท่านผู้ชมฮะนี่หากท่านผู้ชมดูตัวจริงแล้วนะที่พวกเราไลฟ์สดกันวันนี้นะฮะเนี่ย
ครับ อือฮึ
ขนาดนี้นะเนี่ย sizing ของเขานะ
ลำโพง8นิ้ว
ถูกต้อง
2ทาง
หากท่านผู้ชมยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ของเราฮะเดี๋ยวทีมงานตัดภาพเข้าที่คอมพิวเตอร์เลยฮะ
อืม ครับ อืม
นี่ไปดูกันแต่ละ product เลยนะที่หน้าเว็บของเรานะครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะฮะอันนี้เป็นในส่วนของ EPS ขอโทษครับท่านผู้ชม <laughs> นี่รายการไลฟ์สด
นี่ JBL
อันนี้เป็น JBL อยู่ไกลไปหน่อยสายตาไม่ค่อยดีแล้วนะ
ใช่
นี่คือ JBL EON 208 ท่านผู้ชมครับที่
208P
SoundDD.shop ของเราโทษทีฮะตัดเข้ามากลับเข้ามานิดนึงขออนุญาตขยายความนิดนึง
อันเดิมก่อน
ต้องบอกว่าของเรานี่มีขาตั้งแถมให้ในชุดด้วยนะ
ดีมากเลย
อ๋อท่านผู้ชมนอกจากจะแถมไมค์และสายแล้วมีขาตั้งด้วยนะครับ
มีขาตั้งด้วยนะครับ
ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ YAMAHA ล่ะไหนดูซิในชุดมีอะไรบ้างเข้ามาสอบถามนะฮะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะฮะเช็คราคานะอัปเดตสินค้านะครับนี่ถ้าเป็นในส่วนของ
Yamaha โอ้ Yamaha
YAMAHA มีของแถมเยอะนะ
ก็ไม่น้อยหน้านะ
ขาตั้งนะกระเป๋าแล้วก็ไมโครโฟนด้วย
มีไมโครโฟนด้วยของ
โอ้ไม่ธรรมดานะครับเลเวตนี่ก็แบรนด์ดีนะ
Lewitt นะ ครับผม
ถ้าเป็น EPS 500 MP3 ล่ะ BEHRINGER นี่นะครับก็จะมีอ๋อนี่ก็จะมีชุดขาตั้งมาให้เหมือนกัน
ชุดขาตั้งเหมือนกัน
โอเคเลยฮะ
มีไมโครโฟนด้วย
อ๋อมีไมโครโฟนด้วยนะ
อืม
1 อันโอ้เขาท่านะโอเคตัดภาพเข้ามาที่กล้อง
ครับผม อืม
2 ได้เลยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ครับผม
แน่นอนสามารถติดต่อทีมงานได้ทุกช่องทางนะฮะ
อือฮึ
ทาง Facebook ทาง LINE ทางโทรศัพท์นะฮะจะเมลเข้ามาก็ได้
อ่า ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่วันนี้การไลฟ์สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะฮะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย
อย่าลืมนะ
ยังไงครับ
ก็เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้กันและกัน
นึกว่าจะมีคอมเมนต์อะไรเป็นพิเศษนะฮะท่านผู้ชมครับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมสำหรับการไลฟ์สดนะฮะจะคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะ
จะเป็น product ตัวไหนนะครับอย่าพลาดนะครับ
ถูกต้องเลย คอมเมนต์มาได้นะ
คอมเมนต์มาได้เลย
อยากให้ทดลองทดสอบตัวนี้เพราะแน่นอนคอนเซปต์ของเราคือการทดสอบร่วมกัน
คุณขอมาเราจัดให้
ถูกต้องเลยฮะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ